ยามแลง ยามแลง ยามแลง
ยามแลง เอ๊ะ บ่าเดี่ยวนี้มันใค่ขาดกับ
ป้อเลี้ยง บ่าเต้าก่อครับ ป้อเลี้ยง
เนี่ยเหรอ
บ่าเต้าครับผม บ่าเต้า
แตงโม แตงโม
แตงโม แตงโม ผม แตงโมมันมี มันก็บ่าเต้า
วอเตอร์เมลอนมีก่อ
อ๋อ มันก็มีครับ มีนี่ถุง
บ่าเต้านะก็เป๋น
อ๋อ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ถุง
เอาครับ เอาครับ
ถุงเต้าใด
ถุง 25 บาทครับ มีห้าถุงครับ
สองถุง 50 ได้ก่อ
โอ้ สองถุง 50 โอ้ บ่ได้ครับ
โอ้
ถุง 25 ครับผม
ถุง 25 เออ ไอ้บ่มีตังค์ย่อยอะ ไอ้มีแบงค์ร้อย
อ๋อ แบงค์ร้อยได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ ได้
เอาถุงเดียว ถุงเดียว
เอาถุงเนาะ ครับ เอาถุงเนาะ
25 บาท
นะครับ
อ๋อ ไอ้ 25 บาทได้กี่กีบเนี่ยนะ ไอ้มีตังค์ย่อยเด้อ ทอนให้ไอ้ มีทอนให้ก่อ
โอ้
มันต้องทอนให้เอาเต้าใดอะ
75
75 เดี๋ยวนะ
ตังค์เห็น 15
75
จับ จับ จับ
ถุง 20 เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว แบงค์ร้อยมา แบงค์ร้อยมา ไอ้มีละตังค์ย่อย 25 บาทเนาะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเนอะ
ครับ
อยากไปเลย คือแต่ไปขายตังในวัดปู้นเนอะ ปู้นอยู่จะหลายอะ
ครับ บ่าเต้าครับผม
ฮะ มันถูกก่อ
โอ้ แม่นละ แม่นละ
ใจ้ครับ
อะหยังบ่ใจ้
อะหยังมากุดตื่นไปเด็ก
ๆ โห ก็ไปปุ๊ดตื่นจะได้
จ้างก็บ่ได้วะเนี่ย
โห ก็ถูกแล้วก่ะ ถูกแล้วเนาะ
ก็แม่นแล้วลูก
แม่นแล้วเหรอ เต้าใดก่อนถึงแก
25 บาทอะ
25
25
เออ
ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตังค์คิงคืนไปก่อน ตะกี้ตังค์คิงเต้าใด
75
75 อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
ครบกว่า 15 นะ
เจ็ด เจ็ด เออ ครบ ครบ
ครบเนาะอ๋อ
ครบ
แล้วไอ้บ่มีตังค์ย่อย ไอ้มีแบงค์ร้อยใบเดียวอะ ไอ้ก็เอาแบงค์ร้อยให้คิง คิงทอนมาเลย 75 อ๋อ 75 ก็ถูก บ่าเดี่ยวนี้สรุปแล้ว สรุปแล้ว ไอ้ก็มีตังค์ย่อยไง คิงเอาแบงค์ร้อยไอ้มา ไอ้มีจ่ายให้คิงละ 25 บาท เอาไปถูกก่อ อ๋อ ถูกก่อ
เออ ถูก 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 ถูก
ถูกแล้วรู้
แม่นแล้ว
คิงเป๋นป้อก๊าได้ยังไง ไอ้นี่
แม่นแล้ว
อ๋อ
ครับ ถูกกับไป
คิงไปแล้วพูดเลย
เออ ได้แล้วเหรอ
คิงนี่มันเรียบ เอ๊ะ จะมาโกงกั๋นกะคิงนะ จะมาโกงกั๋นหน้าด้านๆ กะไอ้นี่ เออ บ่ฮู้เรื่องเนาะ หมู่เฮาหยอก